ทำวิดีโอนะ
ส้มกับ
ค่ะ
96อุ้ยทำไมพี่เล่นอยู่เอาเลย
เขาไม่โดนพัดลมเลยแต่ไหนเลย
96 100บวกลบเหมือนเดิม
อันนี้ไม่ออกไซส์ใหญ่นะ
ใช่ที่เรารีวิวไป2 รอบอะเล็กนะ แต่ว่าลูกเนี้ยมี
ชอบนะเปิดกระเป๋าเนี่ย
มันดูแบบจุกจิกดีเนาะ มาแล้วร้อนๆแบบนี้ต้องขายกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนสิจ้าคุณพี่ขายอะไรได้ไงล่ะ
มา
เมื่อวานนะเพิ่งสั่งมา
วันนี้เราเจออะไรวะตอนนั้นเราเจอ
เหมือนกัน ค่ะ
ป้าดา
ป้าดา
นี
ม่าป้านี้เลย
โปรโมชั่นอย่างต่อเนื่องไม่ใช่3หรอ 2,900 บาท
เฮ้ย
พี่เจนมาช่วยแงะหน่อยค่ะ
แต่กระเป๋าผ้าที่อันเนี้ยมันออกเป็นชิ้นเป็นอันนะมันออกเป็นเป้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เนี่ยโอ๊ย
ช่วยอะไรนะ
แงะ
วิพิงค์
อุ้ย
ใครรับรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ45กิโล300ใบบวกลบอุ้ย
อันนี้พิงค์อะเนี่ยสวยมาก
พิงจ้า
พิงค์
ป้ายนี้ออกสวยอยู่นะพี่
อะไรวะเนี่ยซันตาคลอสปะเนี่ย
อุ้ย
เหมือนบอกอะไรเนี่ย
ซานต้ามีใบเล็กใบใหญ่อุ้ยน้องเป็ด
น่ารักมาก
แอด
น่ารักนะ
อุ้ย
จุกจิก
อุ้ยดูดิ
จุกจิก
เนี่ยมุกเธอซื้อลูกหนึ่งเลยเธอไม่ต้องซักก็ได้
อุ้ยหมีภู
อุ้ย
ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งเลยดูดิ
ติไม่มีใครด่าเธอได้แล้วตอนนี้
ทำไมพวกเธอต้องมาบูลลี่กระเป๋าผ้าแสนสวยของฉันด้วยฮะ
เนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยเธอ
เธอพวกฉันบูลลี่อ่ะเธอยังไม่รู้สึกอะไรเลย
ดูดิ
เธอปวดเธอรู้สึก
เฮ้ยนี่ดิอ่ะ
เฮ้ยออกชาแนลอ่ะ
โอ้ซื้อ
อุ้ยฮาวายหรอกระเป๋าฮาวาย
โหอะไรวะเนี่ย อุ้ย แถมผ้ามาให้ด้วยวะ
เม็กซิโกนะเว้ย แต่ไม่รู้ใช่หรอ
มุก
สวยเหรอ
ชาแนล
ดู
เม็กซิโกนะ
นี
อ๋อเห็นแล้วจ้าคุณพี่
่ฮาวายสุดๆ
Made in Mexico
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูส่งให้เดี๋ยวหนูเข้าไปดูแชท
อันนี้ ชาแนลนะแต่ต้องเอาไปลุ้นเอานะ
จ้า เอากระเป๋าผ้าได้ไหมคุณพี่กระเป๋าผ้า
เม็กซิโก
เนี่ยกำลังรีวิวกระเป๋าผ้าอยู่เอาไปเลยไหม เอาของไม่ขายเหรอ ไหนอ่ะไม่เห็นทักมาหาหนูเลยพี่สิทธิ์อ่ะ
นี่สวย
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวหนูเข้าไป จ้า ได้คุณพี่เดี๋ยวหนูทักเข้าไป จ้าจ้าจ้าพี่ด้ารับรีวิวทีหลังไม่ทัน หา คอมเมนต์ไม่ขึ้นเว้ย ที่เราไลค์ก็ไม่มีนะเนี่ยแต่นั่น10 นาทีที่แล้วนะ
อืม
ทีนี้ มันออกจะออกแบบจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
โอ้ยน่ารักนี่ทุกคน นี่
อุ้ยแต่อันนี้สวยอะ
น่ารักบ้องแบ๊ว
Love Pink อันเนี้ย
ของพี่สิทธิ์นี่ส่งแท็กซี่เหรอ
อืม
ค่าแท็กซี่มันเท่าไหร่
200
มุกตัวนี้สวยอะ Love Pink วิกตอเรียค่ะ
ขอนแก่นเมืองจันทร์สว่างไปได้อยู่เนาะลูกค้าจะสั่งของอ่ะ
จะให้ส่งวันนี้เหรอ
เขาบอกว่าสั่งวันนี้ทันไหมคะถ้าไม่ทันไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูรวบรวมไว้ส่งพรุ่งนี้พอดีเมื่อเช้าหนูได้รับของแล้วไม่ได้ซักรีดเลยค่ะเปิดขายปรากฏว่าขายดีค่ะก็เลยสั่งเพิ่ม
อุ๊ยอันนี้สวย
เขามาเก็บงานไปแล้วมั้ง ส่งพรุ่งนี้ได้อยู่ บุญอนันต์น่ะเธอ น่าจะมาเก็บงานไปแล้วแหละกี่โมงแล้วเนี่ย
5 โมง
อืม
ส่งพรุ่งนี้ค่ะคุณพี่พอดีรถ เข้ามาเก็บงานไปแล้วค่ะ
โอ้ยดูดิ น่ารักมากเลยนะ
3,800 บาทบัญชีเดิมกสิกรค่ะ คาดิแกน
อืม
อุ้ยใบนี้คือดีอ่ะคือมินิมอลมากเลยอ่ะเธอ ฝากด้วยอ่ะลูกค้าใช่รับขอซื้อต่อได้ปะ
เขาก็เอาทุกอันเลยดิแพท
เอาไปใส่ เอาไปทำอะไรอะตั้งเยอะตั้งแยะ
เธอกับ
นี่มูดูดิใส่ไปไหนไป
รีวายขาสั้นเธอบอกใครยัง
จังเลย
มีคนนี้ทักมาขายไปหรือเปล่า หรือว่ามีคนรอ
มันมากี่ลูกวะ
2 ลูก
แบ่งคนละลูกก็ได้มีคนหนึ่งก็ทักทุกวันเลย
โอเค
นี่อันนี้สวย
พร้อมโอนไหมคะของมาพรุ่งนี้ค่ะ
ดีอ่ะ
ขายเท่าไหร่ 5,200 หรอ
อืม
อันนี้เหมาะกับ on the beach ทะเล
สวยเก๋ไม่เกรงใจใคร
ก็จะเป็นยีนขาสั้นเลย
เอาไปจ้าเอาไปจ้า
รีวิวขายแล้วรับกระสอบใหม่ด้วยนะคะคุณพี่
<coughs> ดูดิ น่ารักมุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งจุ้งจิ้งมากเลย
อื ม
คุณพี่จะส่งพรุ่งนี้หรือวันนี้คะ
อุ้ย
วิเธอมีป้ายห้อยอยู่เลยอ่ะ เยอะนะพี่ลูกหนึ่งประมาณ300 ชิ้นบวกลบได้เลยนะ
เอาไปดัดทรงหน่อย
พี่เจโทรหาพี่ยอดให้หน่อยสิเขาบอกให้พี่ยอดมาส่ง
พิสิทธิ์อะไร
อืม
ไปที่ไหน
เอ
กำนันแม้นกำนันแม้น
กำนันแมน
อุ๊ยอันนี้น่ารักอะเป็นเป้ไปว่ายน้ำอะ summer ซัมใจเลยอะ
อื้อหือน่ารักเนาะ
ดูดิให้เด็กๆสะพายไปว่ายน้ำ เฮ้ย The North Face เหรอเลย
ทหา รอินทรีรีวิวต้นทาง
อืม
เย้ไปทำความสะอาดนะคะ The North Face
อุ้ย The North Face สวยมาก
The Not
โหพี่ยอด
คุณพี่
อุ้ยใบนี้ใน
ของพี่สิทธิ์
ฮัลโหลกำนันแมน
ช็อปก็ 1,500 1,600แล้วเนี่ย
กำนันแมนกำนันแมน
บอกพี่สิทธิ์
ครับผม
คือ
เป็นไรอะคะ
อ่าครับ
นึกว่าจะปวด กระทันหัน
ครับ ครับ เดี๋ยวพี่ยอดมา
พี่สิทธิ์เขาย้ายไปบ้านเลขที่50แล้วป่าวะ
พี่ยอดอะรู้
พี่ได้รู้ใช่ไหม
คุยโน
เอ้ย
เยอะมาก
เก็บบ้านแล้ว
น้ำ
มาทำไมอ่ะลูกพี่มีพันเอเคอร์
เฮ้ยมุกเดี๋ยวมุกนี้เปลี่ยนเป็นสีอย่างงี้ ถ้าใช้เป็นอย่างเงี้ยมันจะไม่เปลี่ยนเป็นสีส้มเนาะ
อุ้ยพี่เจนมูลี่เธอมากเลยอ่ะ
ทำไมมันไม่ใช่สีส้ม
สีชาเย็น
สีทอง
ไม่ใช่ สีชาเย็นที่ไหนพี่เจน
เอ๊ะ
เสียมตาลมินิมอล
ทำไมอ่ะทำไมทุกคนต้องมูลี่เธออ่ะมุกกี้
มันเป็นกระเป๋าสีนั้นเวลาใช้เราต้องเป็น
แต่ฉันไปที่ช็อปฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
สีนี้ออริจิเธออุ้ยป้ายห้อยดูสิ
อุ้ยอันนี้คือตัวอะไรนะ
การ์ตูนเหรอ
การ์ตูนอะ ตัวโซฟา
ไม่ค่อยดูการ์ตูนเท่าไหร่
เธอไม่เคยผ่านช่วงวัยเด็กอะดิเกิดมาก็แก่เลย
ฉันดูแต่เจ้าขุนทอง
อุ้ยรู้เลยเนี่ย
อุ้ย เธอดูเลย
รู้เลยเนี่ยอายุเท่าไหร่
ดูดิ
อะไรหรอไม่เห็นรู้จักเลย
ยังไม่ได้ใช้ป้ายห้อย
โอ้โห เป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะจ๊ะ ลูกค้าลองทักมาแล้วกันนะคะพอดีมีแอดมินหลายคนนะคะ
น่า
ใครจะจัดจัดไป
เลย พี่ขอแข่งเสียงเลย
ต้องขออนุญาตให้ทางระบบการโอนนะคะ พรุ่งนี้ลูกค้าทักมาอีกทีก็ได้ค่ะ
โอ้ย แมสยังเอาฝุ่นไม่อยู่เลย
ไม่ใช่ คือแมสเธออ่ะ มันใหญ่ไง มันมีโป่งๆข้างๆอะ สาซื้อแมสมาก็ ใหญ่โตมโหระทึก
ซื้อใหญ่ขนาดนั้นเลย
นี่ไง
โอ้โหลูกเอ้ยจะรักอะไรขนาดนี้ล่ะ
ทักป้าป๊า
รักพ่อมากอ่ะ
อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ อยากถ่ายรูปด้วยนะพี่แม่ เดี๋ยวถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับพี่แม่เหรอ
ถ้าพี่แม่ไลค์อะคนจะดูเยอะ
พี่แม่บอกเหรอ
เอาว่าพี่แม่เดี๋ยวมาไลฟ์แทนอเลเลย
ป้ายห้อย
โอเคป่ะพี่แม่ เอามาไลฟ์แทนอเล
พันกว่าพันกว่า
เผื่อว่ามีคนดูสักพันกว่าคนเนาะ
อันนี้เป็นถุงย่ามที่เขาแบบอย่างเงี้ยสะพาย
โอ้
โอ้ยโตมโหกระเถิบ
อย่าบอกนะน้ำมันขึ้นอีกแล้ว
เธอพอเหอะพักเถอะ
ข่าวดีพรุ่งนี้น้ำมันลดราคา
จ้าเขาเติม
ดีเซลเลย อ๋อเฉพาะดีเซลเธอ
อุ้ย
จะบอกจะโกรธมากเธอเมื่อวานจะเติม8มันจะโกรธมากถ้ามันลงวันนี้
ดีเซล
อุ้ย
น่ารักชิบปุ้งเลย
น่ารักเนอะ
ออกมาลูกนั่งนี้นั่งนี้ช่วยกันทำมาหากิน
ซื้อกระเป๋าขายแมวเรียกสิกวักสิไม่กวักล่ะ มาอะไรไม่กวักเหรอลูกเอ้ยไหนเขาว่าแมวกวักไง
เฮ้ย ได้นี่ด้วยเธอ เฮ้ยน่ารักเลยเนี่ยใบเนี้ย ดูดิ เป็นไงตั้งอ่ะ
ไปเล็กๆง่าย
มุกอ่ะ อันนี้ดีกว่าถุงอาสัง
นี่คนนี้
เออ
สครู เฮ้ยโพนี่
โห
เนี่ยคนนี่น้อยเนี่ย
ใช่ไง ลูก
โห
ไม่รู้นะข้างโพนี่โพนี่อ่ะแม่
อ๋อของ H&M
โพนี่โพนี่ดิสนีย์ไง พี่มุกเมื่อวานเธอจะใส่เสื้อสีอะไรนะเธอจะไปกระเป๋าใบนี้ไปโรงเรียนลูกดิ
อืม
อ๋อมีเสื้อคู่กันอยู่นี่มุก
อืม
ใช่ใช่ใช่เลเก้
เออ
อืม
อืม
โอ้โหยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
โหดิ ยังไม่ได้ใส่ของแจสปอร์ต
อันนี้เจ้าหญิงอีกแล้วอ่ะพี่เจนเจอเจ้าหญิงไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ
เจสปอร์ต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่ารักมินิมอลมินิใจ โอ้ย แป๊บเดียวโดนไปแล้วกู
นี่ H&M ปะ
มาบ่อยนะเจ้าหญิงเนี่ย
แต่ใบนี้น่ารักมากเลยนะมุก
ใช่
เนี่ยถ้าใครเอฟเธอขอซื้อลูกค้าเลยเนี่ย
เฮ้ยเจ้าหญิงน่ารักมากเลยอ่ะนึกถึงลูก
สักนิดนึงเนาะ ลูกค้าใครจะรับได้เลยนะจ๊ะ 2,900 บาทส่งฟรีรีวิวด้วยนะคุณพี่ไม่ต้องจ่ายค่าส่งนะคะ
อันนี้เป็นแบบ
ส่งฟรีไปเลยอุ้ยน่ารัก DIY แน่เลยอ่ะ
ใช่
เอ้ยไปเล
เฮ้ยชายทะเลที่สุดเอ้
ย ไปเลย
ย
จริงด้วยพี่แม่
เก๋กูจริงๆอ่ะเออ
ทะเลที่สุดหรือว่าปีนี้แพท เธอต้องกระเป๋าใบนี้แหละ
บอสแอน
ก็สี
เฮ้ย โอ๊ยตายแล้วลูกสาวฉันเพิ่งตื่น
ลงมาเหรอ
น่ารัก
เหลือลูกชายคนเดียวอะ
อืมมารวยไปไหนวะ
แพทไปจัดการมารวย
มารวย
อืม
นู่นลูกพี่เมฆ เออจะออกแล้วพี่เมฆจ้องละ
มันเยอะมากเลย
แต่น่ารักเนาะ เป็นชิ้นเป็นอันนะเนี่ยเธอ
มันไม่ได้มีแค่กระเป๋าผ้าที่เป็นผ้านะ
อุ้ยอาดิดาสอาดิดาส
มันยังแบบเป็นเป้เป็นอะไร
อืม
ไปหมดป้าเวลาป้ามา
มา นี่คาดเอว
ไอริสจ้า
คาดเอว
นี่เป็นเวลาแบบนี้ไปออกกำลังกาย
อาดิดาสอุ้
ใหม่มาก เอาแตงกวาเปล่าแตงกวา
ย
แตงกวาอีกแล้วเหรอ
เป็นก่อนแล้วเหรอป้า
กินไม่ทันเลย
เก่าไม่ได้กิน
อยู่ในตู้เย็นอยู่เลย
เน่าคาตู้เลย
เหลือแตงกวาอย่างเดียว กินไม่ทันเลย
เฮ้ยมะนาวอ่ะแพงมากเลยอ่ะ
หืม
ลูกละ10 บาทหรือลูกละ 5
มะนาวแพง
มะนาวแพงมากเลยเนาะ
บาท เออตกใจเลยอ่ะเมื่อ
ทำไมพ่อเธอก็ปลูกมะนาวบ้างไปขายดิ
ไม่ขึ้นอ่ะมันเริ่ม <laughs> มันเริ่มร่อยหรอ ว่าเช้าฉันเห็นฉันจะถามเธอว่าเธอจะเอาชะอมป่ะ
โอ้ดูดิ
นะที่โลกับข้าวนะที่สวนนะไม่มี โลกับข้าวบ้านฉันนะมีอุ้ยอันนี้แพงนะเนี่ย Peter Rabbit เนี่ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เนี่ย
คุณพี่ใครจะสั่งรีบสั่งเลยนะ
อุ้ยห้าหกหักหัก
อืม
แตกแล้วมั้ง
ดูดิป้ายห้อยหลายอันนะ
ดูดิ น่ารัก
มีใบเล็กใบใหญ่นะพี่นะไปแยกทำราคานะคะ
ไหนดู
อืม
น่ารัก
ร้อนอย่างนี้
มินิมอลมินิมอลมินิมอลเนี่ย
เปิดสเวตเตอร์ฮูดแม่ง
อันนี้มันเป็นกระโปรงไอ้นี่นะเนี่ยกระเป๋าแบบเปิด
อยาก มึง
โมโหกูโมโห
ไปดูดิ
เอาสเวตเตอร์ฮูดไปเลย10
เปิดละ
ลูกสิเลย หนาวมากเลยช่วงนี้ คุณพี่ที่ดูอยู่มาแล้วพี่
แบทแมน
ใครจะซื้อรีบซื้อใครใครซื้อซื้อใครใครขายขาย
โอ้ยดูดิป้ายห้อยหลายอันแล้วนะเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยดู
หรือมันต้องใช้เป็นหนังอย่างเงี้ย
คาวบอย ร้องเพลงสิมุก
เจ น
มันพูดว่าอะไรนะ
แจ็คเป็นคาร์บอย ดูดิ
แจ็คเป็นคาวบอยถือปืนขึ้นดอย
เออ ช่างมันเถอะ
โอ้แค่หลอกฟอก
นี่เธอ
ไม่ใช่
ตอนใครเปิดได้เท่าไหร่นะแต่ตอนที่ลูกฉันร้องอะฉันตลกมากเลยอะ
ลูกฉันเต้นแล้วล่าสุด
ร้องตามได้ด้วยอะ กูยังไม่รู้จักเลยอุ้ยน่ารัก
ฉันแก่ท่าเต้นแล้วโอ้ยวัว น่ารักกันดูดิ
ดูดิ
สะพายเขาคิดว่าเราถือวัวไปด้วย
เผื่อมี ตังค์ 500
มีอะไรอยู่ข้างในไหม
เออเนาะ
509แล้วเหรอมุก
เอาดิเอ๊ะเอาดิ
นี่วะของเป็นขวดน้ำ
เออน่ารัก
อุ้ยเอาดอนะทำเป็นเล่น
เอ้ยแต่มันเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
น่ารักเนาะ
คาดเอวคาดเอว
อุ้ยหิวแซนด์วิช
อืม
เออน่ารักว่ะ
แพทเพิ่งกินไก่ไม่ไปไม่เหรอเมื่อกี้
ไม่มุกไปมุกกินคนเดียวมุกลากลงไปกิน
เธออะกิน
หมุกลาก
ไอ้
เยอะ
มุกลากเราไปกินเหรอ
นี่ เธอกินตั้งเยอะแพทถึงมาพูด
มุกลากลงไปกินคนเดียวโอ้ย summer ซัมใจแบบน่ารักว่ะ
เอ้ยเหมาะสมกับการไปทะเล ลูกสาวแม่เป็นแม่ขายของเลย
เฮ้ย ดูดิ
ลูกค้าจ๋ามาซื้อของแม่หนูเร็วๆสิคะ
ลูกค้ามันเป็นชิ้นอันเป็นอันนะเนี่ยดูดิ
หนูจะต้องซื้ออาหารให้แมวนะคะ
น่ารักกันเนี่ย
อาหารแมวก็จะมาอาหารหมาก็จะมา
อาหารหมาก็ใกล้แล้ว
ทอมมี่ก็มาว่ะ
อู้ของมีก็มา เร็วๆช่วย
เอา
เป่า
แม่
ใส่เครื่อง
ถักน่า
หนู
สำอาง
รักมากเลย
ซื้อของหน่อยค่ะช่วยแม่หนูซื้อของหน่อยค่ะ
ทอมมี่นะเนี่ยลูกค้าเอาไปใส่เครื่องสำอาง
เป่าเครื่องสำอาง
น่ารัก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  ค่ะลูกอะไรใดฟ้องแม่เหรอโอ้ใครทำใครทำหนู ใครทำ
รถถังรถถังทำหนูตื่น
ใช่หรอลูกที่รถถังเขานั่งเอาค่ะจริงเหรอป้าแพทพูดมั่ว
อืม ปั๊บ
นี่ถัง
ปั๊บ ปั๊บ
หรอ
เห่าเสียงดัง
ใส่ร้าย
เห่าตอนเช้าอ้าวพี่เจนรถถังเห่าจริงๆปะล่ะตอนเช้าอ่ะ
ใส่ร้าย เอ๊ะอะไรวะเนี่ย
เออแม่
อันนี้อะไรอ่ะ
แม่อย่าจับ
ของเครื่องสำอางวะ
ช่างมัน ยาวขนาดนี้
เนื้อที่เต็ม
แจ็คเป็นคาร์บอย
แล้วอะไรต่อวะถือปืนไปขึ้นดอยใช่ไหม
จำไม่ได้ มันยาว
เฮ้ยอันนี้น่ารักว่ะ
น้องเหมาะกับการเป็นแม่บ้านอย่างเรา
ดูดิ น่ารักอะสีสันมัน
โอ้โหดูดิสี summer มากบางใบก็ใหญ่บางใบก็เล็กนะพี่ไปคัดไปแยกทำราคานะคะ กระสอบหนึ่งไม่ใช่ว่าเราจะขายราคาเดียวเท่ากันทั้งลูกนะคุณพี่ต้องไปคัดไปแยกอีกทีนะจ๊ะ
เฮ้ยแคทน่ารักว่ะ
ไหนสวยหน่อยก็ไปขายแพงหน่อยนะจ๊ะ
อุ้ยอยู่ดีบอกแพทน่ารักว่ะ
เออ
หนูก็งงนะเนี่ย
เขินหมดเลย
นี่ดูดิน่ารักอ่ะ
เพชรเท่าไหร่อ่ะเอ้
เอ้ย
อะไรชมกันออกสื่อแหละ
ยทำไมอ่ะ
พี่เจนต้องเว้นวรรคให้มันถูกนะ แพทไม่เก็บไปฝันอีก
โอ้ย
เออแต่มันก็ถูกหวยนะมันฝันอย่างนั้นน่ะ
มุกแต่อย่ามาบูลลี่ความฝันของฉันนะ มาจากขอบยังมาเลยจ้ามุก
เออเอาสิบางคนเอาไปซักนะพี่ลงเครื่องให้มันปั่นครึ่งครึ่งครึ่งไปเลย
เน่เจ๋งว่ะ
ไปตากทีเดียวไอ้ฝุ่นจะได้หลุดได้ออกพี่เอ้ย จะได้เห็นทรงมากขึ้น
เฮ้ยมีทอรี่ว่ะ สวย
จริงต้องรีบ
ทอรี่ก็มาโอ้โหป้ายอยู่เลยนี่เธอ ไอ้ไหนป้ายห้อยเราก็ไม่ต้องซักมันพี่
เอาไปใส่แบบเนี้ยบางคนเขาหาเอาไปใส่แบบ ทอรี่นะเนี่ยทอรี่
ทอรี่จ้าทอรี่ก็เป็นอะไรที่แพงนะพี่นะ โอ้ยดูนกฮูกเลย ชิคาโก บ้านเกิด ใครวะเนี่ยมาอมอะไรแถวนี้วะ
ติมไอติม
อ๋อโอเค
โอ้ยพูดตาโต
แจ็คเป็นคาวบอย
อันนี้มันเป็นเหมือนแบบอุ๊ยอันนี้แบบน่ารักว่ะ เป็นเวลาแบบผูก
กระเป๋าในห้องครัวเหรอ
นี่ไง
มีทั้งสะพายมีทั้งถือนะเนี่ย
มีทุกอย่าง everything จิงกาเบล
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่เหรียญใส่เครื่องสำอาง ใส่ได้หมดนะ
ใส่ใจได้แต่มอง
โอ้ยจะโดนลิขสิทธิ์กูให้กูเนาะ
จะโดนไหม
พูดไปสองคำเนี่ยนะใส่ใจได้แต่มอง
ฉันเจอกระเป๋าที่เหมาะสมกับเธอละ
เนี่ย คาดเอว
คาดเอวก็มีรอบที่แล้วเปิดมีคาดเอวปะ
ไม่ค่อยมีนะ เนาะไม่เจอเนาะ
อืมไม่ค่อยเจอแต่อันนี้เหมือนเป็นชิ้นเป็นอันแบบเราออกหลายแบบ
ออกหลากหลายสไตล์มากเลยพี่แต่สวยนะออกสวยนะป้ายนี้เนาะ ออกสวยไม่สวยก็มาหลายรอบแล้วพี่
ใส่ใจได้สมอ
ไอ้หาลากพี่ว่าปู
งเจีย ใส่มองไว้ข้างกา
ปวดหัวว่าลูกค้า ช่วยซื้อหน่อยค่ะ
หรือจะให้ร้องหลบลิขสิทธิ์ล่ะ
ลูกค้าลูก
มันจับไม่ได้หรอกจริงอ่ะ
เอาไหม
ลูกค้าช่วยซื้อเลยค่ะ
ป้ายมาวางมา
หรือจะให้ร้องเพลงไอ้นี่อ่ะ
เป็นลม
เฮ้ยบอกพี่เจน
หรือจะให้ร้องเพลงไอ้นี่อ่ะ
เดี๋ยวนะเฟซไปไหนแล้ววะ
เออ
นะหรือจะ
เดลเฟส
ให้ร้องเพลงไอ้นี่อ่ะ
เอามาจากของไปเลย
ชาลีอ่ะ เพลงชาลีอ่ะ
ร้องว่าอะไร
อากามามาโกอากาโมโมกะ
หมู
โมเกี่ยวว่าจะเธอร้องฉันนึกออกแล้วลูกฉันน่ะร้องแบบนี้เหมือนกันเธอบอกโอ้ไปอยู่กับป้าหมูแค่นี้เลยฉันกลับไป
แต่มันก็ร้องอย่างนี้จริงๆนะอ่ะ
อยู่ที่บ้านอ่ะฉันอะไรมาโกโมกะอะไรวะไม่คิดได้เอามาอยู่โกดังกัน
คุณพี่ใครรับรีวิวนะส่งฟรีเลยนะจ๊ะเรากำลังเดี๋ยวจะ ถ่ายรูปให้ดูนะจ๊ะนี่
ก็ไม่รู้นะเธออ่ะ
อาดิดาส
เห็นไหม ดีนะ
อ๋อนี่คือเป็นจะไม่ใช่
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ
นี่สวยนะเนี่ยลูกค้าดู
นี่ อู้ไปตลาดเก๋ๆกิ๊บเก๋ยูเรกาจ้า
เดนอตเฟสไปไหน พี่เมย์
ใครจะรับเอฟมาเลยนะจ๊ะคุณพี่อู้ยเลิศเล
เดนอติเฟสอะมันมีแบบ
ศ